เผย สี่ ข้อดีของการ work from home ในช่วงเวลาประกาศล็อกดาวน์ ในเวลานี้ work from home ย่อมดีกว่าทำงานที่ออฟฟิศเป็นไหนๆ อยากรู้ไหมว่ามีอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ จากสถานการณ์ที่มียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นทุกวัน จนตอนนี้จะแตะหลักหมื่น รวมถึงทีมแพทย์ต้องเสนอให้สบค ล็อกดาวน์ จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่สีแดง เพื่อลดความเสี่ยง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า และล่าสุด สบค มีคำสั่งให้ทุกหน่วยงานนี้ ในราชการและขอความร่วมมือเอกชนให้ Work from Home ให้ได้มากที่สุด ซึ่งคาดหวังว่ามาตรการดังกล่าวจะเป็นการช่วยลดการแพร่เชื้อระบาดได้ สำหรับการทำงานที่บ้าน หลายคนอาจคงจะเริ่มคุ้นเคยและพบว่ามีข้อดีเหมือนกัน ซึ่งจะมีอะไรบ้าง เรามาฟังกันค่ะ ข้อดีของการทำงานที่บ้าน หนึ่ง ลดความเสี่ยงติดเชื้อระหว่างการเดินทางหรือที่ทำงาน เพราะการออกจากบ้านไปอยู่ในที่ชุมชนคือความเสี่ยง สอง ลดความเสี่ยงที่จะนำเชื้อกลับมาสู่คนในบ้าน เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเมื่อเราออกจากบ้านตัวเราจะเป็นพาหะนำเชื้อมาติดคนในบ้านตอนไหน สาม ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพราะทุกครั้งที่เราต้องเดินทางออกจากบ้าน มักมีรายจ่ายเกิดขึ้นเสมอ ทั้งค่าเดินทาง อาหาร เครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว ดังนั้นการทำงานอยู่ที่บ้านเลยได้ลดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไปในตัว สี่ มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น เพราะการทำงานในเมืองกรุงก่อนหน้านี้ มักต้องเสียเวลาในการเดินทางไปยังสถานที่ทำงาน จนบางครั้งเมื่อถึงที่ทำงานก็ต้องใช้เวลารวบรวมสมาธิก่อนเริ่มทำงาน แต่เมื่อ work from home จนสามารถรวบรวมสมาธิทำงานได้เร็วกว่าเดิม จริงๆแล้วอาจจะมีข้อดีมากมายเหลือเกินในการ work from home แต่นี่คือ สี่ ข้อง่ายๆที่ทุกคนมองเห็นผลลัพธ์ได้ในทันที อย่าลืม work from home ด้วยจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานด้วยนะคะ เพราะว่าจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานนำมาถึงสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และสุขภาพที่แข็งแรงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ค่ะ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจและแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆที่เคสจะนำมาแชร์ในตอนต่อไปนะคะ Cate Storytelling สินเสมอและเจอกันค่ะ